<laughs> แม่นแล้วครับ เดี๋ยวตื้อบัดนี้ หนูพุกใหญ่ ตื้อแล้วครับ ตื้อแล้ว นี่ครับ ไคแน่แล้ว ไคแน่แล้วครับ นึกว่าสิบ่จูดจาด ขาดครับ สวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับผม กายชมทุ่งครับผม จากช่องชมทุ่งแชนแนลครับผม มื้อนี้พามาเลาะท่งข้าวอีกแล้วครับ หาล่าหนูครับ หาใส่บ้วง ดักหนูครับ นี่ครับ ใส่นำป่าข้าวมันเจ้าครับ มีทางใส่ครับ แต่ว่าคันแทนี่หญ้าคางามนะครับ เผื่อมีทาง แต่ว่าบ่มีขวยครับ มีทางครับ เดี๋ยวสิลองหาใส่เบิ่งครับ ขวยหายากครับตอนนี้ บ่เห็น บ่ค่อยมีขวยครับ เปิดหาใส่นำทางจั่งซี้ครับ มีแต่ขวยเก่าๆ จั่งซี้ครับ เดี๋ยวลองใส่เบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่ สิคือบ่หมายนี่ นี่นะครับ ใส่อยู่เลาะๆ แถวบ้านนี่ครับ ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ สิคือบ่ สิมีทางงามๆ ใส่บ่ครับ ครับผม ไปเบิ่งนำกันครับ มีแต่ทางครับ บ่มีขวย นี่ครับ สิลองหาใส่นำมื้อนี้แหละครับ ลองเบิ่งครับ เผื่อมันหมาน อันนี้เฮาบ่ต้องเฮ็ดใหญ่หลายครับ บ้วง บ่ต้องเฮ็ดใหญ่หลายปานใดก็ได้ครับ เฮ็ดกลมแหน่บ่กลมแหน่ก็ใส่โลดครับ เผื่อมันหมานก็สิถืกคือเก่าครับ ส่ำนี้ก็ได้ครับ แรกๆ ครับ เอากระป๋องกาแฟก็ได้ครับ เฮ็ดให้มันกลม ลองใส่เบิ่งครับ หมานบ่ จูดจาดบ่ หมาน ไปครับ เดี๋ยวจะไปหาเลาะใส่ก่อนนะครับ สิใส่นำหมู่นี่แหละครับ นำคันแทนานี่ ใส่เลาะนำหมู่นี่แหละครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นนำกันใหม่ครับ ว่าสิหมานบ่ สิจูดจาดบ่ครับ เจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม หลังจากเฮาใส่บ้วงไว้เมื่อวานนี่ครับ ไปครับ ไปยาม ไปลุ้นนำกันครับ สิหมานบ่ สิหมานบ่ จะจูดจาดบ่ครับ ตอนนี้ไม่มีอะไร บ่มีหยัง ทางก็เป็นแบบนี้อยู่เนี่ยครับ คือเงียบดีแท้ ใส่ละ ใส่ไปใส่แล้วครับ หมายคือมันอยู่นี่ บ่มีครับ ใส่ไปนี่สี่หลัง เดี๋ยวสิไปใส่ทางพุ้นนี่ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ เก็บบ่วงจักหน่อยนะครับ หมายนี้ไม่ผ่านครับ บ่ได้ ไปครับ ไปเบิ่งใหม่ สิมีโตบ่ เบิ่งนี่แล้วก็ไปเบิ่งคันนั้นครับ เหลือส่ำนี้เนี่ย มีโตบ่ หลังแรกก็เหี่ยวแล้วครับ ไป โอ้ เป็นตามีอยู่เลยครับ เป็นตาแล่นคือหยัง ยังบ่แล่น <laughs> แม่นแล้วครับ เดี๋ยวจื้อบัดนี้ หนูพุกใหญ่ จื้อแล้วครับ จื้อแล้ว นี่ครับ ไคแน่แล้ว ไคแน่แล้ว นึกว่าสิบ่จูดจาด เดี๋ยวตั้งกล้องให้เขาครับ ขาดครับ อย่าเด้อ ขาดจ้อยครับ เนี่ยครับ ได้ ขาดบ่ครับ เดี๋ยวมันหลุด ไปครับ มาเบิ่งต่อ ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ ไคแน่มันมาขาด เจ้าของไปจับมันยังขาดครับ บ่ซั้นมันเห็นแต่ฮอยนะครับ บ่วงขาดไปเลยครับ นี่ครับ แต้มหนึ่งแล้ว สิได้เพิ่มบ่ เหลืออยู่คันนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ สิเพิ่มจักตัวบ่ มีบ่ มาอีกแล้ว อย่าไปไสเด้อล่ะ <laughs> ไปไป คือเงียบครับ เงียบเหงาดีแท้ ป่านี่ฮก หลังแรก หลังแรก ไปนี่ อันนี้ ลงไปทางพี้ก่อน หลังที่ 2 ของเราก็ไม่มีอะไร คือบ่ครับ คือเงียบแท้ทางนี้ ทางงามๆ ก็บ่แล่น เจ้ามักแล่นทางแบบใด มักแล่นทางฮกครับ นี่แหละ ตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ อันนี้มันเป็นตามีนะครับ ทางมันมุ่น ยังบ่แล่น แปลกครับ มันแจ้งโพดบ่ <laughs> อันนี้ก็บ่แล่น เอ้า ทางงามๆ บ่แล่นเนี่ยครับ หม่องนี้ก็คือกว่าหมู่ครับ บ่มีฮอดหนูแล่น อันนี้ ว่าหม่องนี้ก็คือกว่าหมู่ครับ หนูมันบ่มีแล่น แปลกจังเลย บ่มีครับ บ่แล่นเลย ไปไสเบิดหนูครับ ทางลงงามๆ บ่แล่น ไป ปล่อยมันไปก่อน <laughs> เหลืออยู่หลังหนึ่งแล้วครับ หลังสุดท้าย บ่โดนครับ มื้อนี้ก็ถืกตัวเดียวอีกแล้วครับ ตาย มื้อใดก็ได้แต่ตัวเดียวนะครับ ครับ ตัวเดียว <laughs> หมานแต่ตัวเดียวเนี่ยครับ ไปใส่ทางใดก็ได้แต่ตัวเดียว นี่ครับ หมายเฮา เพิ่นเกี่ยวข้าวออก ทางนี้บ่ได้เกี่ยวครับ มานี่ก็ได้ตัวเดียวอีกแล้วครับ เม็ดอีหลี <laughs> บ่หมานเลยครับ นี่ครับ ผลงานเฮา ตัวเดียวครับ ไซส์งามอยู่ครับ มันหมานครับ คลิปนี้ก็ได้ตัวเดียวอีกแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าสิหมานบ่ ไปไสก็ได้แต่ตัวเดียวครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันคลิปหน้าเลยครับ คลิปนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ บ่หมานปานใดครับ ครับ ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ก็สิเลาะหาใส่นำนี่นะครับ นำหม่องเก่า ได้เทื่อละโตแล้วครับ ครับผม สวัสดีครับ